และยอดขายเนี่ยมันมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบห้าไหมนะครับ ถ้ามากกว่าให้ใส่ค่าเดิมของมันก็คือตรง สามจุดแปด เข้าไป ค่าที่ได้ก็จะเป็น สามจุดแปด ครับ เช่นเดียวกันอันนี้นะครับ ให้ไปเช็คดูว่าค่านี้นะครับมากกว่าค่าเฉลี่ยไหม แล้วก็ค่านี้มากกว่าค่าเฉลี่ยไหม แล้วก็ให้มาใส่ค่าของคอลัมน์นี้เข้ามาก็คือ สองแปดหกหก นะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วผมก็ลากลงมานะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ error เพราะว่าผมเขียนสูตรไว้ error error ยังไงไปดูนะครับ ก็คือยอดขายของจำนวนลูกค้าของสาขานี้นะครับ คือสาขา F เนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แต่ average มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด แสดงว่ามันน้อยกว่า เงื่อนไขนี้ก็เลย false นะครับ ให้มันใส่ค่า เอ็น เอ เข้ามา ก็จะไม่อยู่ในโซนบริเวณ area ของตรงนี้นะครับ จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขที่บอกว่าผมจะทำให้เป็นสีเขียวทั้งโซนเนี้ยให้เป็นสีเขียวทั้งหมด แต่จะมี สาม จุดเนี้ยครับที่มันสูงกว่ากระโดดผมเลยให้ใส่เป็นสีแดงไปนะครับ ผมแค่จะ mark ไว้ว่ามันเป็นตัวการไฮไลท์ของแต่ละสาขานะครับผม ต่อมาคอลัมน์สุดท้ายครับคือ label แกน y นะครับ label เหล่านี้ครับ ก็คือ label ตรงจุดนี้ครับ โอเค พอเราเตรียมข้อมูลทั้งหมดเนี้ยครับครบแล้วนะครับผม ผมเนี่ยก็จะลองไปสร้างตัว scatter plot ดูทำยังไงครับ ไปลองดูกันเลยครับ โอเคครับ พอเราได้หน้าตาตารางมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาสร้าง scatter plot กันนะครับ โดยข้อมูลของ สอง คอลัมน์นี้นะครับ คลุมลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนไปข้างบนนะครับ กด insert แท็บนี้ ไปที่ scatter plot ครับ ได้มาแบบแบบนี้เลยอ่ะจากนั้นนะครับ ผมคลิกที่กราฟที่หนึ่งนะครับ ไปที่แท็บ home นะครับ ปรับเป็นฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ขนาดสัก สิบสี่ ครับผม แล้วก็คลิกที่แกน y ทีหนึ่งครับปุ๊บ ปรับขนาดสัก สิบสอง นะครับ แล้วก็แกน x เนี่ยสัก สิบสอง เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สัก สิบสี่ ครับ show chart title ผมก๊อปค่ามาเลยนะครับ อ่ะ ได้แบบนี้มานะครับ ผมลบเส้นกิจข้างหลังนะครับ คลิกที่หนึ่ง กดลบ คลิกที่หนึ่ง กดลบ โอเค ได้แบบนี้มานะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยผมก็ทำการเปลี่ยนสีของจุดแต่ละจุดนะครับผม คลิกจุดไหนก็ได้นะครับ มาที่ถังสีครับ เลือก marker นะครับ แล้วก็ไปที่ solid fill ผมเลือกเป็นสีนี้แล้วกันครับ สีนี้แล้วกันครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับผมก็ลบตรงเส้นขอบด้วย ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้จุดแบบนี้มานะครับผม ต่อมานะครับ ผมก็จะสร้างจุด average ของแกน x และก็แกน y ที่จุดนี้นะครับ หรือก็คือจุดนี้นะครับผม ผมก็ทำการคลิกที่กราฟที่หนึ่งนะครับ เลื่อนมาทางซ้ายหน่อยนะครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับไปที่แท็บ Chart Design นะครับ เลือก Select Data กด Add Data ครับ Name ผมก็จะเอาตัวของ Average นะครับ